สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปอัปเดตสถานการณ์รักสามเศร้าของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำปักแรกกันยายนสำหรับชาวราศีเมถุนคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ดูได้ทั้งราศีดูได้ทั้งลัคนาเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ต้องฝากชาวราศีเมถุนว่าบางทีสถานการณ์รักสามเศร้ามันค่อนข้างจะยืดเยื้อไม่ว่ากับใครก็ตามแต่นะคะสำหรับคนที่มีความมุ่งมั่นสำหรับคนเข้มแข็งคนเด็ดขาดนะคะ ก็มันจะไม่ยืดเยื้อแต่ส่วนใหญ่นะคะ ที่เรามาดูคลิปนี้ก็คือหมายความว่าเราเราค่อนข้างที่จะกังวลใจแล้วก็ ไม่สามารถตัดสินใจให้เด็ดขาดได้ เอาเป็นว่าดูกันเป็นแนวทางนะคะ ทั้งราศีเมถุนทั้งลัคนาเมถุนนะคะ ดูได้ มาดูกันที่ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง แหมสี่ถ้วยมาเป็นใบแรกเลยนะคะ ต้องบอกว่าสี่ถ้วยเนี่ยบ่งบอกถึงคนกลาง ยังไม่สามารถตัดสินใจ ยังไม่สามารถเลือกได้ ทำเฉยๆนิ่งๆนะคะ ส่วนตัวเราเองก็อาจจะนิ่งเช่นเดียวกันนะคะ คือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะตัดสินใจอะไรยังไง แล้วบางทีอาจจะบ่งบอกถึงว่าเราเองเรา เราทำอะไรไม่ได้ มัน มันอยู่นอกเหนือกับ มัน มันอยู่นอกเหนือจากการตัดสินใจหรือการกระทำของเรานะคะ เด็กถือดาบค่ะ เด็กถือถ้วย สิบดาบนะคะ แล้วก็ราชาไม้นะ เอ่อ มีความรู้สึกว่าเราเองเราก็ผิดหวัง เราเสียใจนะคะ เขาเองก็อาจจะเสียใจเหมือนกัน คือต่างฝ่ายต่างเสียใจ แล้วตอนนี้ต้องบอกว่ามันเหมือนกับ เหมือนกับนิ่งอะค่ะ นิ่งแล้วก้ำกึ่งว่าจะเลิกด้วยซ้ำ ก้ำกึ่งว่าจะเลิก เหมือนพร้อมที่จะเลิกกันทุก ทุก ทุกนาที อ่า เอาจริงๆ แต่ความรู้สึกดียังมีให้กันอยู่นะคะ เอ่อ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้พูด อาจจะไม่ได้คุยนะ ใช้ชีวิตของใครของมันนะคะ เหมือนจะไม่ได้ข้องเกี่ยวกัน เพราะว่าหน้าไพ่มันออกแนว ออกแนวแบบเออ ก็ทำได้แค่เหล่ๆกันไปเหล่ๆกันมานะ ใครบางคนก็ทำเฉย เขาก็ทำมาหากินต่อไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีทีท่าที่ชัดเจนออกมาว่าจะทำอย่างไร แล้วก็ เอ่อ เฉยๆเงียบๆอยู่แบบนั้นแหละนะคะ ส่วนเราเองแม่หมอมองว่าเราค่อนข้างที่จะ เอ่อ ก็กังวลใจเนาะ เราอยากคุย เราอยากเคลียร์ เราอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจนสักทีจะได้รู้ว่าฉันจะต้องไปในทิศทางไหนนะคะ อยากให้มันจบๆไปซะนะคะ คือถ้ามัน ถ้าเขาจะไม่เลือกเรา เราก็อยากรู้อะ เราอยากรู้ว่าเขาจะไม่เลือกเรา แล้วเราก็จะได้ตัดสินใจได้ว่า เออ ถ้างั้นถ้าเธอไม่เลือกฉัน ฉันก็จะไปแล้วล่ะ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้พูด ยังไม่ได้คุยนะคะ เป็นช่วงนิ่ง เป็นช่วงที่นิ่ง ไม่ได้คุย แต่ว่า เอ่อ ยังคาราคาซังอยู่ ไม่รู้แหละว่าจะออกหัวหรือออกก้อยนะคะ ทีนี้มาดูกันในส่วนของ เอ่อ ชาวราศีเมถุนนะคะ ว่าตัวคุณเองตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง หกเหรียญนะคะ เด็กถือถ้วย ห้าไม้นะคะ ชาวราศีเมถุน ต้องบอกว่าคุณเองคุณยังรู้สึกดีกับเขาแน่นอนนะคะ สิ่งที่เรารออยู่ตอนนี้คือ อ่า แฮงแมนมาอีกแล้วนะคะ มีสองใบจากสองสำรับนะคะ แฮงแมนเป็นไพ่ของ เอ่อ คนที่ยังเลิกแล้ว ไม่ใช่เลิก <laughs> อยู่ในช่วงที่กำลังคิด กำลังพิจารณานะคะ เหมือนว่าก็ไม่ได้คุยกันอะ แต่ว่าเราก็ยัง ยังรู้สึกดีกับเขา ยัง ยังคาราคาซังกันอยู่ กำลังพิจารณาอยู่ค่ะ ชาวราศีเมถุนว่า ถ้าสมมุติว่าเราเข้มแข็งมากพอ เราก็คงจะตัดคนคนนี้ออกไป เราก็คงจะ move on เราก็คงจะไปต่อแล้วนะคะ ตอนนี้นิ่งมากขึ้น ความเครียดความกดดันน่าจะน้อยลงในระดับหนึ่งนะ แต่ตอนนี้คือเราลังเลใจ เรายังรู้สึกดีกับเขา และเหมือนกับเราก็เชื่อว่าเขาเองเขาก็ยังรู้สึกดีกับเรา ระหว่างคุณสองคนนะคะ ความรู้สึกดีๆยังมีให้กัน สิ่งดีๆที่เคยมีร่วมกันนะคะ ความช่วยเหลือเกื้อกูลนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับว่าเออมันก็ยังอยู่ในใจเราไง เราก็ยังนึกถึงอยู่นะคะ คุณยังไม่ตัดสินใจชัดเจนว่าคุณจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ลึกๆเรายังอยากที่จะสู้ เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าสู้แล้วก็อดทนจนถึงที่สุดแล้วนะ เราจะไม่เสียใจถ้ามันจะต้องเลิกนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราทำ เอ่อ ไม่ได้เต็มที่นะคะ ถ้าเราทำไม่ได้เต็มที่ก็มันจะเสียใจทีหลังเปล่าๆนะคะ ก็คิดว่าเราสู้ต่อไปอีกสักหน่อย มาดูในส่วนของแฟนคุณบ้างนะคะ มี The Sun แปดถ้วยนะคะ หกเหรียญนะ หกเหรียญเช่นเดียวกันค่ะ หกเหรียญเป็นไพ่ของคนสองคนที่ยังมีความรู้สึกดี ที่ยังรัก ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ เพียงแต่ว่ามันมีความลังเลและมีความไม่เท่ากันอยู่ เช่น เรารู้สึกกับเขาร้อย แต่เขาอาจจะรู้สึกกับเราไม่ร้อยแล้ว เพราะมันมีการปันใจ แล้วเราก็รู้ตรงนี้ด้วย เรารู้ว่าเขาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับเราแล้ว แต่ว่าเราก็ยังทำอะไรมากมากไม่ได้ เพราะเรายังอยากสู้ไงเรารู้แหละว่าเขาปันใจ เพราะว่าการมีมือที่สามนั่นหมายความว่าคนคนหนึ่งอะรักทั้งสองคน แต่สิ่งที่เราไม่รู้และเขาเองเขาก็อาจจะไม่รู้ก็ได้คือเขารักใครมากกว่ากัน เขารู้สึกดีกับ ใครมากกว่ากันนะคะ เอ่อ ทีนี้ในส่วนของแฟนของชาวราศีเมถุนนะคะ เขาเองเขากำลังคิด เขากำลังพิจารณา ตอนนี้ต้องบอกว่าเขายังไม่ได้เลือก ยังไม่ได้ตัดสินใจ แต่เขาอยู่กับตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะคะ อยู่กับตัวเองแล้วบางทีอาจจะพยายามที่จะโฟกัสในเรื่อง เอ่อ ของการงาน หรือบางทีเขาอาจจะกำลังคิดใคร่ครวญว่า เออ การที่เขาจะเลือกใครสักคนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลือกคุณหรือเลือกอีกฝ่ายหนึ่ง มือที่สามเนี่ย เขาสิ่งที่เขาต้องนำมาพิจารณาด้วยคือความมั่นคงของชีวิตเขา เช่นช่วงที่เขาคบกับเรานะคะ จะส่งเสริมกันไปไปในทิศทางที่ดีหรือเปล่า นะคะ เช่วยกันทำมาหากินช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวไหมนะคะมีอะไรร่วมกันซึ่งจะแบบว่าจะทำให้ร่ำรวยกันไปมั่นคงกันไปในอนาคตหรือเปล่าเขาคิดตรงนี้ด้วยนะคะคืออันนี้เราเราไม่ตำหนิกันนะเพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามแต่นะคะการที่จะใช้ชีวิตร่วมกับใครมันต้องส่งเสริมกันไป ส่งเสริมกันในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตนะคะเงินทองก็ต้องเอ่อมีใช้มีจ่ายนะคะครอบครัวมั่นคงนะแล้วก็จะดีต่อไปในอนาคตนะคะมันจะเป็นไปในลักษณะนี้อาจจะมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาในการประกอบการตัดสินใจแล้วก็คนคนนี้นะคะเขากำลังใคร่ครวญกำลังคิดอยู่นะคะเขาก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนแม่หมอมองว่าเขาเองเขาก็อยากตัดสินใจให้ให้มันชัดเจนนะอยากเลือกอยู่แต่ตอนนี้ยังเลือกไม่ได้นะคะยังอยู่กับตัวเองยังคิดยังพิจารณาอยู่นะอันนี้ก็อาจจะต้องเอ่อรอต่อไปอีกสักหน่อยนะคะมันยัง มันยังไม่ได้คำตอบเร็วๆนี้ใช้เวลานานพอสมควรนะคะใช้เวลานานพอสมควรเขากำลังคิดกำลังใคร่ครวญอยู่ ทีนี้นะคะมาดูกันว่าแล้วปักแรกกันยายนนะคะความสัมพันธ์นะในส่วนของรักสามเศร้าจะเป็นอย่างไร ปักแรกกันยายนนะคะ ราชินีถ้วย ฮาราแฟนค่ะ Judgment แหม่เจ็ดถ้วย The Lover คือจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ Judgment ที่ขึ้นมาเนี่ยแม่หมอมองว่า Judgment มันเป็นไพ่ของเอ่อความชัดเจนเป็นไพ่ของการทบทวนนะคนสองคนมีโอกาสจะได้กลับมาพูดมาคุยนะคะมีโอกาสกลับมาพูดมาคุยกลับมาปรึกษาหารือกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะคะเอ่อเธอรู้สึกยังไงตอนนี้ฉันรู้สึกยังไงเธอต้องการอะไรฉันต้องการอะไรแล้วก็เราสามารถจะแก้ไขได้ไหมการได้พูดได้คุยกันเราอาจจะรู้ว่าเออเขาพิจารณาถึงไหนแล้วเขาจะตัดสินใจยังไงจะเลือกเรา <coughs> หรือมันจะเป็นยังไงประมาณเนี้ยมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างใกล้ที่จะจบใกล้ที่จะได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วนะคะแต่ทีนี้ด้วยหน้าไพ่ที่ประกอบกันขึ้นมาเนี่ยโดยรวมทั้งหมดเนี่ยเอ่อมันบ่งบอกถึงความลังเลใจค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นนะคะแม่หมอมองว่าคุณอาจจะได้พูดได้คุยกับแฟนคุณคุยกันเรื่องนี้แหละคุยกันเรื่องมือที่สามเนี่ยนะคะแต่แฟนคุณจะยังคงไม่เลือกไม่ตัดสินใจเจ็ดถ้วย The Lover บ่งบอกถึงคนที่ไม่สามารถจะเลือกได้ รักพี่เสียดายน้องอยากจะเก็บไว้หมดเพราะว่า จะเลือกมือที่สามก็ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้อยากเสียเราไปเขาก็ยังรู้สึกดีเขาก็รักนะคะจะเลือกเราก็เสียดายมือที่สามมันจะเป็นอย่างเงี้ยซึ่งมีบ่อยมีเยอะ เจ้าชู้แล้วก็อยากเก็บไว้ทั้งสองคนแต่ในขณะเดียวกันเราเองเราถามว่าอ้าวแล้วเราเราจะทนต่อไปเหรอหรือยังไงปักแรกกันยายนคุณยังทนอยู่นะคะแต่ว่าความเครียดความกดดันอาจจะ เอ่อไม่ได้เยอะแต่เรารู้สึกเหมือนกับว่าเออบางทีพอเราได้พูดได้คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งปักแรกกันยายนมีโอกาสคุยนะคะคุณจะรู้สึกดีขึ้นนะบางทีเขาอาจจะให้คำมั่นสัญญากับเราหรือเขาอาจจะขอเวลาเราหรือเขาอาจจะเราอาจจะได้รู้เรื่องราวรู้สถานการณ์ซึ่งเราไม่รู้แหละว่าเขาจะพูดจริงหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ต้องวัดใจกัน ซึ่งแล้วแต่ว่าแฟนของชาวราศีเมถุนแต่ละคนนะคะก็นิสัยแตกต่างกันไปเนาะเออไม่ใช่แฟนคนเดียวกันเพราะฉะนั้นมันมีความแตกต่างดังนั้นอาจจะอยู่ที่ชาวราศีเมถุนแล้วเราคุณเชื่อมั่นในตัวแฟนคุณมากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่ๆคือคุณจะรู้สึกดีขึ้นนะคะรู้สึกดีขึ้นในขณะเดียวกันคำว่าดีขึ้นเนี่ยอาจจะดีขึ้นในลักษณะที่ว่าอ่ะคุณจะรู้แล้วว่า บางทีถ้าสมมุติว่าเขาไม่เลือกหรือยังไงก็ตามแต่คุณอาจจะมีทางของคุณก็ได้นะคุณอาจจะมีทางของคุณเอาเป็นว่าต่อให้เขาจะเลือกจะตัดสินใจหรือไม่ก็ตามแต่ปักแรกกันยายนชาวราศีเมถุนแม่หมอมองว่าคุณรู้สึกดีมากขึ้นแน่นอนคุณจะรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอะไรก็ตามแต่ที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีไม่ว่าเขาจะเลือกคุณหรือเขาจะเลือกใครนะคะคุณจะรู้สึกว่าอ่ะฉันพร้อมที่จะยอมรับคำตอบนั้นแล้วประมาณนั้นนะคะ แล้วถามว่าเออถ้าพร้อมจะยอมรับคำตอบนั้นแล้วเราจะลืมเขาได้ไหมยังลืมไม่ได้หรอกค่ะ นะคะยังลืมไม่ได้คุณสองคนยังอีลุงตุงนางกันอยู่นะคะก็ไม่มั่นใจหรอกนะแต่ว่า ความรู้สึกเราเหมือนเราดีขึ้นเราจะสามารถปล่อยวางได้แต่อาจจะมีช่วงจังหวะ <coughs> บางเวลามันก็จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเราก็จะยังมีคิดมากมีกังวลบ้างนะยังมองหนทางข้างหน้ายังไม่ชัด นะคะมองหนทางข้างหน้ายังไม่ชัดแต่ว่าเราอาจจะต้องดูแลหัวใจตัวเองนะคะชาวราศีเมถุนพยายามมีความสุขกับปัจจุบันพยายามที่จะเตรียมพร้อมที่จะยอมรับอะไรก็ตามแต่ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะอันนี้ก็ต้องให้กำลังใจกันนะคะมั่นอกมั่นใจในตัวเองให้มากกว่านี้คุณไม่ต้องตามเขานะไม่ต้องตามไม่ต้องคอยไม่ต้องคิดว่าอุ้ยเนี่ยเขาคงไม่เลือกฉันหรอกเพราะฉันน่ะไม่ได้มีเงินมีทองเยอะฉันไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยฉันไม่ได้อย่างง้นอย่างนี้นะคะไม่ต้องไปคิดมากเราแค่ใช้ชีวิตของเราไปแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะเราทำงานนะเราทำงานเราหาเงินนะเราอาจจะไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปชีวิตเรามันก็จะมีความสุขเองนะคะจะมีความสุขเองนะมั่นอกมั่นใจในตัวเองไม่ต้องคิดในแง่ลบนะคะคือบางทีพอเราคิดในแง่ลบเราก็จะไม่มั่นใจในตัวเองในขณะเดียวกันนะคะห้าเหรียญแนะนำนอกจากให้เรามั่นอกมั่นใจในในตัวเองแล้วอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกันบ้าง ปรับเปลี่ยนลุคทำเสริมสร้างความมั่นใจตัวเองได้ยังไงปรับ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะการแต่งเนื้อแต่งตัว ลักษณะของเราการใช้ชีวิตบางทีอาจจะต้องปรับจากที่เราชอบอยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียวเราอาจจะต้องเปิดตัวมากขึ้นนะคะเปิดตัวมากขึ้นทำให้ชีวิตตัวเองสดใสมีชีวิตชีวามากขึ้นไม่เหงาหงอยเศร้าสร้อย เลิกงานกลับบ้านอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเปิดตัวมากขึ้นนะคะจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเออเราเราสร้างความมั่นใจแล้วเราก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปนะคะไม่เศร้าสร้อยเหงาหงอยไม่เฝ้ารอแต่เขาคนเดียวนะคะบางทีมีสิ่งอื่นๆรอเราอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะอันนี้ฝากชาวราศีเมถุนไว้นะคะเอาเป็นว่ารักสามเศร้าก็คนกลางยังไม่เลือกยังไม่ตัดสินใจนะคะก็ยังอีลุงตุงนางกันอยู่เนาะแต่ว่าเราสบายใจมากขึ้นแน่นอนปักแรกกันยายนนะรับมือได้ดีมากๆเลยชาวราศีเมถุนโอกาสหน้านะคะเดี๋ยวมาเช็คกันใหม่นะคะถ้าเรื่องยังไม่จบวันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ